สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับคุณครู Pimlada Chatkeeraset ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ บทเพลงในท้องถิ่นตัวชี้วัดที่หนึ่งค่ะ เล่าถึงเพลงในท้องถิ่นได้ซอซาร่า สองจุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง และตัวชี้วัดที่สองค่ะ ระบุสิ่งที่ชื่นชอบในดนตรีท้องถิ่นซอซาร่า สองจุดสอง ป หนึ่งทับสอง ค่ะ ประกายความคิดนักเรียนอยู่ในภาคใดและเพลงพื้นบ้านภาคนั้นมีเพลงอะไรบ้างคะ อ่า ลองดูลองทายกันดูสิคะ เพลงพื้นบ้านเป็นบทเพลงในท้องถิ่นที่สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี และความเชื่อของคนในท้องถิ่น ซึ่งมีความแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น บทเพลงในท้องถิ่นแบ่งออกเป็น สี่ ภูมิภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคเหนือ เพลงซอ เป็นเพลงที่นิยมมาแต่โบราณ เป็นการร้องโต้ตอบกันระหว่างชายหญิงในเชิงเกี้ยวพาราสี ความน่าสนใจของบทเพลงนี้อยู่ที่การร้องโต้ตอบกัน เพราะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบในการร้อง และเพลงซอเป็นเพลงที่สนุกสนานอีกทั้งยังใช้ดนตรีพื้นบ้านบรรเลงประกอบค่ะ ได้แก่ ปี่แน ซึง และสะล้อค่ะ เพลงพื้นบ้านภาคกลาง เพลงเกี่ยวข้าว เป็นเพลงที่ใช้ในการร้องเกี่ยวข้าวเพื่อแสดงถึงความผ่อนคลายจากการเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะคะ สร้างความสนุกสนานในการทำงาน และเป็นการร้องฉลองที่พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ค่ะ ความน่าสนใจของบทเพลงนี้อยู่ที่ทำนอง ซึ่งใช้ร้องยั่วเย้ากันอย่างสนุกสนานเพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย และสร้างความสามัคคีระหว่างกัน ทำนองที่ใช้ค่ะ เป็นทำนองที่เรียบง่าย มีการใช้สัมผัสคำในลักษณะของบทกลอน ความสนุกสนานอยู่ที่จังหวะของเพลงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือว่าภาคอีสานนั่นเองนะคะ เพลงหมอลำ เป็นเพลงพื้นบ้านที่มีการร้องเล่นกันมาช้านาน หมอลำมีจุดกำเนิดจากความเชื่อในเรื่องผี เรื่องเทวดา และเพื่อผ่อนคลายจิตใจ สร้างความบันเทิง หมอลำเป็นเพลงร้องเล่นกันสำหรับหนุ่มสาวหรือผู้ใหญ่ค่ะ เพื่อความสนุกสนานในเทศกาลต่างๆนะคะ เช่น งานทอดผ้าป่านะคะ นักเรียน งานสงกรานต์ งานทำบุญต่างๆนะคะ เครื่องดนตรีที่ใช้เช่น แคน โปงลาง ความน่าสนใจของเพลง บทเพลงเป็นการบรรเลงเรื่องราวต่างๆ ด้วยทำนองที่ไพเราะ และมีทำนองเพลงที่สนุกสนานเร้าใจค่ะ ต่อมากันที่ภาคสุดท้ายนะคะนักเรียนในเพลงพื้นบ้านภาคใต้นะคะเพลงบอกเป็นเพลงที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย เป็นเพลงที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆ เช่น บอกวันสงกรานต์ บอกเล่า บอกร้องชานะคะหรือหมายถึงนะคะการร้องชมเชยหรือร้องบูชา บอกประชัน คือการร้องโต้ตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ เครื่องดนตรีที่ใช้ เช่น โทนชาตรี รำมนา ฆ้องคู่ ความน่าสนใจของบทเพลงนะคะนักเรียนอยู่ที่คำร้องคำกลอน และปฏิภาณไหวพริบของผู้ร้อง ซึ่งทำให้บทเพลงสนุกสนานและน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ การร้องเพลงนะคะ การร้องเล่นจะมีท่าทางประกอบนะคะ เพื่อดูให้มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เขาจะเน้นเนี่ย จะเน้นในเรื่องของการขับร้องเพื่อนะแสดงถึงความฉลาดหลักแหลมในการร้องโต้ตอบกันนั่นเองค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูเกลือก็ทบทวนบทเรียนให้นักเรียนนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้เรียนรู้กันไปแล้วในหน่วยการเรียนเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็มาทบทวนให้กับลูกๆได้ นะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่ง สรุปก็คือเพลงพื้นบ้านเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงอะไรลูก วิถีชีวิต วิถีชีวิตคืออะไร คือการที่เรามีความเป็นอยู่ในการดำรงชีวิตแต่ละวันนั่นเองนะคะ ของคนไทยในแต่ละภาคนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูเกลือพูดถึงสี่ภาค ก็รวมไปเลยทุกภาคและในทุกท้องถิ่นนะคะ ทุกคนควรร่วมมือกันอนุรักษ์และสำคัญเลยลูก สืบทอดเพลงพื้นบ้านในแต่ละท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานค่ะ นะคะ อันนี้เป็นผังสรุปสาระสำคัญนะคะ นักเรียนในวันนี้ลองดูลูกนะคะ ดูดูก่อนนะคะ บทเพลงในท้องถิ่น อ่ามาดูภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ร้องชายหญิงร้องโต้ตอบกันนะคะ หรือที่ครูเกลือสอนไปแล้วคือเพลงอะไรลูก เพลงซอถูกต้องค่ะ แล้วก็ใช้ดนตรีพื้นบ้านบรรเลงนั่นเองนะคะ ส่วนในเพลงของพื้นบ้านภาคกลางนะคะ ก็เช่นเพลงอ่าเกี่ยวข้าวนะคะ เพลงกองยาวอย่างนี้นะลูกนะ ก็จะเพื่อความผ่อนคลายจากการทำงาน จังหวะก็จะเน้นในเรื่องของจังหวะที่มีความสนุกสนานนะคะ เพลงพื้นบ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ คือ ใช้ร้องเล่นในเทศกาลต่างๆ เช่นวงหมอลำ วงโปงลางนะคะ ทำนองก็จะไพเราะสนุกสนานแล้วก็มีความเร้าใจนะลูก ภาคสุดท้ายนะคะคือภาคใต้นะเช่นเพลงบอกนะคะคือเป็นเพลงที่ใช้บอกเรื่องราวต่างๆเน้นความฉลาดในการโต้ตอบเพราะว่าเพลงบอกของชาวภาคใต้เนี่ยลูกเขาจะคิดกันสดๆเลยจะไม่มีไม่มีไดอะล็อกบอกเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะลูกด้านหลังนี้จะมีแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบแบบปรนัยให้ลูกได้นะคะลองทบทวนนะคะอยู่ทั้งหมดด้วยกันสิบข้อนะคะหลังจากนี้แล้วนะคะคุณครูก็ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ